ค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการของเราวันนี้นะคะคุณสุนิสาจากที่เรานะคะได้ไปเยี่ยมชมกลุ่มต่างๆของบ้านบาโหยมานะคะรู้สึกว่าอ่าเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะแล้วไม่ทราบว่าอ่าจากคุณจากที่คุณสุนิสาได้มาเที่ยวที่นี่นะคะไม่ทราบว่าอ่าได้รับอะไรจากที่นี่กลับไปบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็ได้เอ่อทั้งประสบการณ์ความรู้ความสนุกสนานต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะโดยบ้านบาโหยนะคะเอ่อได้มีการจัดการ
ใช่ค่ะ
กระบวนการแล้วก็เอ่อมีการวางแผนในการจัดการชุมเอ่อการท่องเที่ยวโดยชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เอ่อ
ใช่
เราได้ทั้งวัฒนธรรมโดยที่ไปตามกลุ่มต่างๆนะคะได้เอ่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้การเป็นอยู่วิถีชีวิตต่างๆนะคะของชาวบ้านค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่าแล้ววันนี้นะคะรู้สึกว่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่เวลาของเราได้หมดลงไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะคะถ้าเกิดว่าอ่าท่านผู้ชมคนใดที่สนใจนะคะที่อ่าสามารถเดินทางมาเที่ยวอย่างหมู่บ้านบาโหยได้นะคะ
ค่ะ
โดยดูจากอ่าที่อยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็เอ่อขอ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทิ้งตัว
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ไม่ไหวนะคะ